สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำที่นอนเพื่อสุขภาพนะครับ ลดอาการปวดหลังนะครับสำหรับที่นอนรุ่นนี้จะมีชื่อรุ่นว่า
ที่นอน Classic Number One
จากแบรนด์ พี ยู แมท นะครับ ความพิเศษของที่นอนรุ่นนี้เราจะมีให้เลือกคือความหนา แปด นิ้ว และความหนา หก นิ้วนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นความหนา แปด นิ้วนะครับ แล้วก็ชั้นวัสดุของที่นอนรุ่นนี้คือ ข้างบนจะเป็นฟองน้ำความหนาแน่นสูงนะครับ แล้วก็ชั้นล่างก็จะเป็นฟองน้ำความหนาแน่นสูง
ส่วนตรงกลางจะเป็นส่วนผสมของโพลียูรีเทน
ตัวนี้จะมาพร้อมกับผ้ายืดนุ่มลื่นนะครับ แล้วก็มีการเคลือบกันแบคทีเรีย เชื้อรา แล้วก็ไรฝุ่นนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดภูมิแพ้นะครับสำหรับที่นอนรุ่นนี้จะเหมาะกับผู้ที่ชอบนอนที่นอนแน่นๆนะครับ ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบนอนนุ่มมากๆนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่มีปัญหาทางด้านการปวดหลังจากการนอนที่นอนนุ่มๆจมๆมานะครับ มีบริการจัดส่งและติดตั้งฟรี อุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญนะครับ แล้วก็ยโสธร สวัสดีครับ